เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเราอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมกันครับไป อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าส่วนของการ ทายนะครับว่าจะเรียกบรรจุนะครับของตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการหมดหรือเปล่านั่นเองครับในปีหกแปดเนาะเราไปดูกันนะครับในปีหกแปดต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าเปิดนะครับแค่สามเขตด้วยกันดูเหมือนจะน้อยเนาะแต่ว่าคนสอบผ่านค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเอามาดูนะฮะ ปีนี้นะครับเปิดที่ภาคอีสานเขตสองนะครับ คนสอบผ่านหนึ่งร้อยสองคนนะครับส่วนเขตสามนะครับผ่านยี่สิบเอ็ดคนแล้วก็ภาคกลางนะครับเขตสองนะครับผ่านห้าสิบสี่คน ดูผิวๆเผินๆแล้วเนี่ยน่าจะเรียกหมดอยู่มั้งนะครับเพราะว่าอีกเจ็ดเขตที่เหลือมันไม่เปิดนะครับมันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะเรียกไม่หมดเชียวหรอนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับ ในส่วนของปีที่ผ่านมาก็คือปีหกสองที่เปิดตำแหน่งนี้นะครับนะเราไปดูนะเพราะปีหกสิบไม่เปิดหกสี่ไม่เปิดนะครับเปิดตอนนั้นนะปีหกสองเราไปดูกันนะครับสถิติปีนั้นนะครับเปิดทั้งหมดสอง สี่ หก หกเขตด้วยกันภาคเหนือนะครับสองเขตนะครับนะก็คือภาคเหนือเขตหนึ่งเนี่ยสอบผ่านยี่สิบเจ็ดคนเขตสอง ยี่สิบสามคนนะครับ แล้วก็ภาคใต้เขตสองนะครับยี่สิบเอ็ดคนภาคอีสานเขตหนึ่ง หกสิบสี่คนนะเขตสอง หกสิบคนนะครับแล้วก็กระโดดไปที่ภาคกลางเขตสองนะครับยี่สิบสี่คนนะครับอ่ะรู้สึกว่าปีที่หกสองเนี่ยเรียกประมาณเท่าไหร่ยี่สิบ ใช่ไหมยี่สิบครั้งไหมไม่แน่ใจนะครับจำจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะ โอเคก็คือในปีนั้นนะครับเนี่ยที่ผมมาก็คือครั้งที่แปดถึงครั้งที่สิบเจ็ดนะครับนะ เออมันก็คือมาไกลประมาณหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูนะอย่างภาคเหนือเนี่ยก็คือไม่ได้เรียกอีกเลยนะครับแปลว่าเนี่ย น่าจะเรียกไม่หมดนะครับเพราะว่าสไลด์ก่อนหน้านี้มันเรียกไปประมาณ ห้าหก คนนะครับอืมประมาณนี้เองนะอย่างภาคเหนือเขตสองก็เช่นกันครับเนี่ยเรียกมาถึงแค่เบอร์หกนะครับเบอร์หกก็คือสีดำเนาะสีดำก็คือตรงตามตำแหน่งนะครับคนผ่านประมาณยี่สิบกว่าๆเกือบทุกเขตนะมีภาคอีสานที่ผ่านเยอะหน่อยขนาดว่าผ่านเยอะหน่อยนะครับอย่างภาคอีสานเขตหนึ่งเนี่ยเรียกมาแค่เบอร์ห้าเองนะครับครั้งที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเพราะครั้งแรกเรียกไปสองคนเนาะส่วนใหญ่เบอร์หนึ่งเนี่ยไปรอบแรกแล้วนะครับส่วนภาคอีสานเขตสองเยอะหน่อยครับหกสิบเนี่ยเรียกมาถึง สิบห้าถึงสิบหก คนเท่านั้นนะฮะแล้วก็ภาคกลางเขตสองนะครับเรียกไปถึงประมาณเก้าคนนะครับอืม ซึ่งผมจะมีคำคำว่าคำว่าสำรองสีแดงๆไว้ตรงนี้นะครับ คือว่าบรรทัดต่อๆไป มันจะมีเรียกไปเป็นตัวสำรองของครั้งสุดท้ายนะครับ การเรียกบรรจุนะครับ มันจะมีหลายครั้งแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้ไปเป็นตัวสำรองเผื่อว่ากรณีที่ผู้ที่สอบได้เนี่ยมาหรือไม่มานะครับ ไม่มารายงานตัวเราเป็นเบอร์สำรองถ้าไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเรียกได้อยู่นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมนะครับ น่าจะอยู่ในส่วนของอบจ.หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะอยู่หน่วยงานใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเรียกใช้ก็เหมือนน้อยครับ เหมือนตำแหน่งที่ผมสอบเนี่ยคือนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะฮะก็น้อยเช่นกันนะ ส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีแค่ที่ละคนสองคนนะ แต่ละจังหวัดมันมีค่อนข้างที่จะน้อยครับ ก็เลยมีโอกาสเรียกน้อยมากนะครับ อาจจะไปอยู่ตาม อาจจะมีเทศบาลใหญ่ๆที่มีประเพณีมีวัฒนธรรมใหญ่ๆ อาจจะมีตำแหน่งนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเรียกมันไปทับซ้อนกับทางจังหวัดเนาะ วัฒนธรรมจังหวัดเขานะครับ ก็เลยโอกาสเรียกน้อยครับ แล้วคนสอบผ่านมาปีนี้นะครับ หกสี่ เนี่ย อีสานเขตสองครับ หนึ่งร้อยสอง คนนะฮะ ก็เป็นห่วงมากๆเลยว่าจะเรียกสัก ยี่สิบ คนได้ไหมนะครับนะ โอเค อาจจะมีภาคอื่นขอใช้บัญชี อาจจะมีภาคเหนือขอใช้บัญชีเข้ามา อาจจะทะลุไปถึงได้เต็มที่อาจจะสัก ห้าสิบ นะฮะ ส่วนอีกที่เหลืออาจจะต้องทำใจนะครับ ช่วง สอง ปีนะ แปลว่าเขตอื่นก็ยังมีลุ้นเขตสามอาจจะพอได้นะ ส่วนภาคกลางก็ไม่เปิดนะครับ ก็ ห้าสิบ คนก็อาจจะพอไหว แต่ว่าผมเป็นห่วงแค่อีสานเขตสองนะครับ ที่อาจจะเรียกหมดหรือไม่หมดนี่มันก็แบบลุ้นมากเลย คิดว่าน่าจะไม่หมดนะฮะ เดี๋ยวมาลองทายกันดูแล้วกันนะ ว่า สอง ปีผ่านไปจะเป็นยังไงลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อืม ใครสนใจนะครับ ก็จะมี E-Book นะครับ ตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมนะครับ ที่จะบอก เอ่อ เขาเรียกไงว่า ขอบเขตนะครับ เกี่ยวกับกลุ่มงานต่างๆนะครับ ลักษณะ เอ่อ มาตรฐานกำหนดตำแหน่งลักษณะงานต่างๆของนักวิชาการวัฒนธรรมทำอะไรบ้างนั่นเอง ใครสนใจก็ลองกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ